Unique 0.1% ที่วัยรุ่น Roblox กล่าวขานกันมาอย่างยาวนานว่ามันหายากมากๆเลยนะครับพี่ วันนี้ผมจะตามล่า unique rate 0.1%สำหรับกายหงิดเนี่ยมันแค่คิดมันติ๋วมาเว้ยไปแล้วไป กดแบงค์รัวๆเลยหรือกดแบบ10ทีติดไม่กลัวข้าม unique เพราะผมรู้มันยังไม่ได้หรอก ตื่นเต้นอีก10ทีติดปะเพื่อความหวาดเสียวเพราะถ้าเกิดเราได้ unique มาแล้วเรากดข้ามเนี่ย หน้าแหกได้กันอยู่ หมดเกลี้ยงแล้วครับสำหรับหิน reroll หา unique pop-up เด้งมาให้เราซื้อเลยทำไมผมถึงบอกว่า 0.1 มันขี้ประติ๋วสำหรับกายหงิดอย่างนั้นหรือ 147,544 Robux ไม่สิ 148,000 กว่า Robux ต่างหากด้วย Robux จำนวนมหาศาลเหมือนเสกขนาดนี้ unique มันจะหนีผมไปไหนได้ครับทุกคน เราจัดแบบทีละแพ็คหรือว่าซัดทีละ10แพ็คเนี่ยเอาทีละแพ็คก่อน จะตกใจ ไปอีกแพ็คหินรี100 เม็ดไปเลยครับทุกคนโบมเหมือนว่าผมจะต้องไปเปิดใช้กันเลยเอ้ามี150อันเฉยอ๋อซื้อมาตอนปิดคลิปครั้งที่แล้วมา reroll 150 ครั้งโอกาสได้ unique คือ 0.1% ถ้าคิดแบบง่ายๆดวงปกติน่าจะต้องประมาณ1,000 ครั้งป่ะก็จะได้แล้ว1,000 คลิกหรือ1,000 roll นั่นเองแต่ว่าวันนี้ไอ้กายมันมาอาจจะจบที่150 roll ก็ได้นะครับคุณผู้ชมใครที่รอแช่งผมอยู่ก็ขอหุ้ยชิตกใจแม่งรุ่งมาผมสะดุ้งโหยงเลยอ๋ออันนี้คือ 0.8 นะทุกคน Ripper เราหา unique อยู่ unique ที่มันตึงเนี่ยและ rare มากๆเนี่ยเพราะมันจะบวก damage ให้เรา 300% เลยครับทุกคนอย่างโกงแล้วก็ตีไวกับระยะเพิ่มขึ้นอีก 10% ด้วยนะมันเลยเป็นสิ่งที่ rare ที่สุดใน Roblox map นี้แล้วเราก็หากันต่อ โอ้โหขนาดรุ้งพอเรากด reroll ไปเนี่ยมันข้ามไปเลยนะเพราะงั้นถ้าเกิดผมได้ unique แล้วผมเผลอกดข้ามนี่ผมร้องไห้ต้องค่อยๆกดช้าๆทุกคนแบบนี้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  รีบมาได้แล้วนะ unique ลูกพ่อกัดพี่กำลังจะเฉิดเฮ้ยมาดิ ผมกลัวผมจะหัวร้อนแล้วกดรัวๆทุกคนเพราะเราต้องใจเย็นครับทุกคน unique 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 จังหวะแบบนี้ไม่กดข้ามแน่นอน unique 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 เดี๋ยวได้ซึมติดเล่นแบบนี้เดี๋ยวได้ซึมโอเคหายไปแล้ว50 reroll นี่เล่นท่าหน่อยครับกระโดดหมุนรอบนึงโอเค อย่าบอกนะว่า 148,000 Robux จะไม่พอเวอร์ไปเวอร์ไป เวอร์ไป ดักทองดีวาย 0.2 ทำไม 0.1 วะกักของเราจะได้รับพรจากพลังศักดิ์สิทธิ์ทุกคนโอ้ยอีกแค่นิดเดียวนะทุกคนโอ้ยดีวายมาแบบ double เลยทุกคน2อันติดแล้ว unique อะ unique U U U เฮ้ยอะไรวะเนี่ย Celestial อันนี้คือ 0.36 ผมหา 0.1 อ่ะดิน้องค่อยๆคลิกค่อยๆคลิกค่อยๆคลิกนะทุกคนโอเค แต่ละคลิกผมนี่คือเงินทั้งนั้นเลยนะเงินหายไวมาก อ๋อเหลือ50 roll สุดท้ายทุกคนฮึบฮับฮึบ unique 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 U U U อุ้ยเบิร์น โอ้ย โอ้ย เฮ้ย golden กระรอกทองโอเท่โอ้มันคือ 0.15 มึงได้ 0.2 มึงได้ 0.15 มึงไม่เอา 0.1 ให้กูวะโอ้แล้วดู golden ดิทุกคน unit จะให้เงินกับเราอย่างมหาศาล แล้วการ์ดเราเป็นร่างทองเลยอะแล้วดูการ์ดผมทุกคน <laughs> โอ้ยมีดาววุบวับวุบวับด้วยนะครับผมบอกว่าแบบมูลค่าเยอะจัดทองจนไม่เห็นหน้าตาเลยนะครับขนาดดาบขึ้นสนิมยังทองด้วยโอ้ตอนนี้การ์ดเรามีมูลค่าจัดนะครับทองทั้งตัวนั่นแหละครับแม้ว่ามันจะมีความ rare ถึง 0.15% golden แล้วก็ทองอร่ามแท้งามตะลึงขนาดนี้ผมก็ต้องรีทิ้งแบบไม่สนใจอะไรทั้งนั้นครับผมเรียบร้อยร่างทองเราระเบิดเรามาหา unique เราก็ต้องตั้งเป้าที่ unique ครับไปอีก4โลสุดท้าย10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เราแวะไปอีโวให้กันก่อนดีกว่านี่เฮ้อสวัสดีท่านบิวไม่เจอกันแป๊บหนึ่งหน้าท่านเหลี่ยมขึ้นเยอะเลยนะมาครับทุกคนวิ่งไปเลย Evolution ตรงนี้ปุ๊บอีโว กลายเป็นการร่าง Berserk ครับทุกคนดูดิมันเท่ขนาดไหนอีโวของเกมนี้เท่มากผมก็ฟาร์มของไว้รอแล้วนะครับโหเท่ขึ้นเยอะเลยอะอีโวแล้วทุกคน Evolution โว เชียคนหล่อ เท่จัดกัด mythic เรามาแล้วร่างอีโวตึงๆเดี๋ยว unique มาต่อตึงกว่าเดิม ได้ stat cube อีก3อัน Perfect Stat Cube อีก1เป็นของที่ไว้ re stat นะครับทุกคนกว่าผมจะอีโวครบนี่คือหาคนฟาร์มนานมากนะครับแต่จริงมันมีแบบรับจ้างไม่แพงมากด้วยแต่เราต้องให้ ID เขาแล้วผมไม่กล้าให้ ID เขาไปทำกลัวเอาไปทำโดนแบนหรือว่า Robux แสนกว่าหายหมดอะไรอย่างนี้นะก็เลยไม่ได้เอา ID ให้ใครมาเรากลับมาหา unique กันต่อตอนนี้กัดเราเท่มากความเท่ของมันเขาได้รับ unique แล้วครับกัดร่าง Berserk ยังคุณผู้ชมยังไม่ได้เห็นเลยว่ามันเท่ขึ้นขนาดไหนมา act คุณผู้ชมหน่อยกัดนี่ดูทุกคนดูดิโอ้โห วิ่งเหมือนหมาเลยนะแต่ตอนแรกเดินเหมือนคนตอนนี้วิ่งเหมือนหมาแล้วใช้มือเดินด้วย เย้ โคตรเท่เท่จริงโอ้โหมีหันซ้ายหันขวา เมื่อกี้เช็ดน้ำลาย <laughs> ทำให้กัดดูแย่แย่ตรงไหนหมาออกจากน่ารักออกจากเท่ไปครับโอเค Robux ผมเผลอแป๊บเดียวเหลือ 135,000 แล้วนะครับเผลอแค่แป๊บเดียวเราหายไป 20,000 Robux แล้วนะทุกคนมันช่างหายไปไวพอสมควรนะครับพอคลิกหนึ่งเนี่ยมันคือคลิกละ90 Robux เลยยังไงล่ะ <laughs> เราไปทีละ100คลิกแล้วกันครับทุกคนไปครับ Let's go อยู่ นี่ มึงช่วยมาต้อนรับกัดร่าง Berserk กูหน่อย please please อ๋อลืมบอกเลยครับว่าสรุประหว่างกัสกับกริฟฟิธเนี่ยผมตัดสินใจทำกัสนะครับเพราะผมอ่านคำแนะนำของคุณผู้ชมแล้วกริฟฟิธมันไม่ใช่ตัว damage จ๋ามันได้ damage 300%มาอะไรอย่างนี้มันไม่คุ้มเพราะมันเป็นตัวถวายก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับผมตอนนี้เราก็มุ่งหา unique ให้กับกัสเลยเพราะงั้นในอนาคตถ้าผมจะทำ unique เพิ่มเนี่ยจะไม่ใช่กริฟฟิธนะครับแต่อาจจะเป็นพวกตัวอวยที่ผมชอบตัวอื่น เชื่อตกใจแม่งดีวายผมดูทรงแล้วผมได้ไอ้กัดร่างทองมาก่อนที่จะได้ unique แน่เลยว่ะได้ซ้ำชัวร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย50 reroll แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา1,000 reroll นะ1,000 reroll นี่คือ 90,000 Robux เลยนะ ขอให้ไม่ถึงนะขอให้มันจบที่35สุดท้ายเนี่ยเกมเฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้า มีแบบได้2อันพร้อมกันด้วยแต่ยังไงนาทีนี้ก็ต้อง unique ครับทุกคน unique มึงเป็นอะไรกับดีวายแม่งมารวนจัดเลยดีวายมันก็ 0.2 ไม่ใช่หรอออกง่ายจังอ่ะ โอ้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  ไอ้ Robux กูบินไวมาก Robux บินไวกว่าสุ่มกาชาแบบหลายสิบเท่าเลยทุกคน100 เท่า เวลาซื้อผมยังไม่หายตกใจโอเคทีละ100คลิกทุกคนแรกๆก็ยิ้มหลังๆเริ่มแห้ง มันจะเยอะเกินไปแล้วนะไอ้น้องเงินฉันไปมากกว่านี้ ได้ไหมแอดมิน มึงได้กูไปหลายแสน Robux แล้วนะ มึงยังไม่พอใจอีกเหรอฮะแต่ละ map เอากูไปเป็นหมื่นดูแม่งมาทุกอันที่เป็นสีรุ้งยกเว้น unique ที่เราตามหาแต่ก็เข้าใจได้มัน 0.1% ไงมันหายากสุดแต่มึงให้กูดวงดีก็ได้ไงให้มาได้ก่อนเพื่อนก็ได้ไงไม่น่าเข้าใจนะเพราะตอนนี้เผลอแป๊บเดียวหายไปแล้ว50กว่า reroll ผมไม่อยากคลิกต่อไปแล้วว่ะทุกคนมันช่าง ปวดร้าว ฮึบฮับฮึบฮึบฮึบ กูแดกยาสุ่มกาชาด้วยเพิ่มโอกาสเอาไปเพิ่มเลย119 Robux เหมือนโยน Robux ทิ้งแล้วนะตอนนี้ท้อโหทุกคนจะลดหลักแสนมาแล้ว Robux ผม oh yeah oh yeah oh yeah เกมกากแล้วใครที่แบบน้องๆเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะที่แบบคลิกเดียวแล้วได้เลยอ่ะไม่ต้องเมนนะครับว่าแบบอุ้ยพี่เสียเป็นแสน Robux เลยเหรอผมคลิกเดียวเองอะไม่ได้อยากรู้ ไม่ต้องบอกเฮ้ยไม่ไหวเลยเราเล่นนะทุกคนบอกได้ <laughs> ท้อแท้เหลือเกินนะทุกคน เฮ้ย แอดมินมึงหิวเงินไปเปล่า มึงหิวเงินไป Robux ผมบินไป 50,000 Robux แล้วครับทุกคนหล่นหลักแสนมาแล้ว <laughs> กัด กูรอเฉิดแล้วเนี่ย unique มันนรกสมคำร่ำลือจริงๆว่ะทุกคน ผมกดจนท่อ โอ้ยโอ้ย เพื่อนๆดูดิ ดูดิ ไอ้เหี้ยกูท้อ ผมรู้สึกว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นกับผม และเหมือนจะเป็น rate 0.1% เหมือนกันด้วยนะเพื่อนๆคุ้นๆป่ะคุ้นๆไหมผมคุ้นมากเลยเหมือนรู้สึกกำลังจะเจอเดจาวูถ้าผมหมด 150,000 Robux แล้วผมไม่ได้เนี่ยคือเดจาวูเลยนะครับแล้วผมคงทำอะไรไม่ได้นอกจากร้องไห้ครับทุกคน แง่ Robux กูจะหมดจริงอะเนี่ย เฮ้ยมันเป็นอะไรกับยมทูตวะ โอ้ยหมดอีกแล้วหมดอีกแล้ว100 โลหมดอีกแล้ว Robux กูไหนเป็นน้ำหายไปแล้วเกือบครึ่งแล้วทุกคนไอ้เหี้ย เกมไอ้ควายกว่ากัดจะสุดต้องสูญสิ้นขนาดนี้แล้วไม่รู้ด้วยเผลอ Robux มันผมไม่ได้ด้วยนะแล้วยมทูตมันมาอีกแล้วริปเปอร์เนี่ยใครก็ได้เอาแอปเปิลมาล่อทีดิมันจะได้เริ่มมาหาผมสักทีไปกินแอปเปิล แม่งวนไปวนมาทุกอันใน rate ลุงนอกจาก unique คือแอดมินมันรู้ว่าผมมี Robux เท่าไหร่แล้วมันรอสูบอยู่มึงไม่ต้องเคี่ยวหนังก็ได้มึงไม่ต้องเอาไว้กูหมดเนื้อหมดตัวหรือต้องให้เติมเพิ่มวันนี้ก็ได้นะเนี่ยกูก็ทำตัวต่อไป แต่ถ้าเกิดมึงทำกับกูอย่างเงี้ยมันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่กูเสีย Robux ให้แม็กมึงนี่แหละโอ้ยดีจริง <laughs> ทะลุครึ่งหนึ่งแล้วครับทุกคนประมาณ 80,000 Robux แล้วครับทุกคนผมไม่รู้ว่าต้องพูดอะไรดีแล้วครับตอนนี้รู้สึกว้าวุ่นเหลือเกิน
อย่างนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลย
เรามาสัญญาก่อนทุกคนถ้าผมไม่ได้เราจะไม่เติมเพิ่มไอชิบหาย มันเดจาวูจริงคำพูดเดิมเลย กับตอนเล่นไอแม็กโถส้วม กัดกูร่างทองใหม่แล้ว 0.15 มันแตก2รอบแล้วคุณผู้ชมอาจจะอยากเห็นกัดร่างทองตอนเข้าสนามเป็นยังไงนี่ โอเคเอาทองออกจากเกาะมึงก่อนเลย golden สุด rare หายไปอย่างง่ายดายเพื่อหาไอ unique ที่ไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่าหมดอีกแล้วครับทุกคน เย่ Robux เรากำลังจะแตกแสนในเวลาอันสั้นโอ้ถ้าตีเป็นเงินจริงนี่เราเสียไปเท่าไหร่แล้ววะทุกคน 2-3 หมื่นแล้วว่ะ <laughs> ผมควรพักยังทุกคน บอกผมหน่อยผมควรเลิกที่จะโยน Robux เข้าไปหาแอดมินแล้วหรือยังทุกคน ผมควรหรือยัง ริปเปอร์ กูอย่างชอบ โอ้โหพอกูบอกว่าชอบแป๊บมึงมาแบบ double มาหมดทั้งตระกูลรุ้งวนไปวนมานี่ครับย้ำอีกสักทีให้กายมันรู้ว่าแอดมินกูส้นตีน สุดไปว่ะเกมมึงสุดไป มึงสุดไปไอ้น้อง มันจะเกินไปแล้วนะอีก100 โลครับทุกคนราชาเกลือสมชื่อจริงกูชอบความเกลือของกูเหลือเกินใครก็ได้มาลบล้างคำสาปผมที ขอร้องแต่ละคลิกใจจะขาด ผมโคตรเกลียดการสุ่มอะไรที่แม่งไม่มีการันตีเลย กูท้อ หมดอีกแล้วทุกคนเรียบร้อยครับตอนนี้เราสูญเสีย Robux แตะ100,000 Robux แล้วครับทุกคนแสนกว่า Robux แล้วถ้าตีเป็นเงินก็คือ 2-3 หมื่นแล้วครับทุกคน คือชอบเกมเนี่ย วิญญาณผมกำลังจะออกจากร่างแล้วครับทุกคน สุดจัด สุดจัด สุดจัดเดจาวูจัดครับซื้อจนระบบเกมตรวจสอบให้ผมตั้งค่าความปลอดภัย แล้วพอตรวจสอบการยืนยันเสร็จมันบังคับให้ผมออกเกมแล้วก็เด้งออก ว้าวภาพมันคุ้นว่ะกลับมาแล้วฮะกลับมาเสีย Robux ให้มันอีกแล้วครับ คือเกมมันรู้ว่าผมเป็นแบบตัวถุงทองแม่งเลยเอากูสุดแต่มึงรู้ไหมการที่มึงทำแบบนี้กับกูมันแล้วทำให้กูอยากที่จะลบ map แล้วนะ <laughs> เพื่อนๆดูดิ มันมีอยู่จริงป่าวะ unique นี่ไอเนี่ยมีจริงแน่นอนยมทูตเนี่ยผมคลิกมาเกิน1,000 roll แล้วนะทุกคนเพราะถ้าเกิด1,000 roll แล้วได้เนี่ยมันจะจบที่ 90,000 Robux ครับทุกคนอันนี้คือผมเสียเกินแสนแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าคิดตาม rate ดวงซวยๆน่าจะไม่เกิน1,000 roll นะแต่กูพันกว่า roll แล้ว คือผมมันเกินกว่าคำว่าราชาเกลือไปแล้วทุกคนไอหายเอ้ย DY มาอีกแล้วครับหมดจ้า Robux กูเนี่ยหมดจ้า 30,000 Robux สุดท้ายแล้วครับทุกคนโคตรบันเทิงสยองกลุ่มจัด ถ้าเกิด unique มันมาจริงแล้วผมเผลอกดข้ามเนี่ยโคตรคอนเทนต์ทางน้ำตา แบบนี้เราก็เป็นบ้าไปแล้วกูจะเป็นบ้า Robux แล้วเว้ย โอ้ย ใจ จะขาดขาดเรียกร้องคนดีเพื่อนๆแอดมินมันเอากูสุดจริง เหลือ 20,000 Robux แล้วครับทุกคนบินไปแล้วถึง 130,000ดูทรงแล้วผมน่าจะได้ถวายกัดจริงถวายดีทิ้งเนี่ย และแล้วก็เกลี้ยงแล้วครับ Robux กายหงิดใกล้ละเหลือหมื่นกว่าสุดท้าย กูชอบว้าวเหลือ 13,000 ไปแล้วทุกคนยาฮู โคตรดี 150,000 Robux ไม่ได้ unique มีอยู่จริงทุกคน ผมว่ากลิ่นมันมาแบบชัดมากๆแล้วตุจัด เพื่อนๆครับ Robux กูหมดจริง Robux ของผมหมดจริง โอ้ หมดจ มันสูบผมหมดจริงทุกคนแบบไม่สนลูกใคร100 เม็ดสุดท้ายครับ มันคือ100 เม็ดสุดท้ายแล้วทุกคน Robux ผม ไม่พอแล้วทุกคนที่จะซื้อแบบ50 เม็ด100 เม็ดสุดท้ายเรามา ภาวนาให้กายหงิดกันครับทุกคนเพื่อช่วยกันยกมือส่งพลังแบบบอลกิมจิของโงกุลเพื่อนยกกันอยู่ใช่ไหมครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ยกมือส่งพลังให้ผมแล้วก็มันจะส่งพลังให้ได้ผมมากกว่านี้เอามือนึงจิ้มปุ่มกดไลค์ให้ผมหน่อยครับถึงผมจะไม่ได้ unique something เนี่ยผมยังได้กำลังใจจากเพื่อนๆ very good ขอบคุณครับ ตอนนี้ผมรู้สึกได้เลยว่าผมกำลังได้รับพลังจากเพื่อนๆโอ้ ผมมองเห็น unique อยู่ล่ำไรในอนาคตอันใกล้นี้อาจจะแบบ10 วิหรือ20 วิข้างหน้า Unique unique ด้วย Robux จำนวนมหาศาลเหมือนเสกขนาดนี้ unique มันจะหนีผมไปไหนได้ครับทุกคน ขอบคุณพลังของทุกคนมากครับ กลัวเมาส์ออกมาจากตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเพอคลิก พลังของทุกคนมันส่งมาถึงผมส่วนแอดมินก็มีคำอยากจะบอกคุณเหมือนกันนะครับไอ้ ไง กูมี150,000ไม่เอากูหมดเกลี้ยงแบบเป๊ะๆเอาจนกูซื้อไม่ได้มึงจับตาดูกูอยู่ว่ากูมีกี่ Robux แล้วรอสูบให้หมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัวทีเดียว เอาผมไป140,000กว่า Robux กว่าจะได้มงกุฎ unique มาดูซิมีเอฟเฟกต์อะไรเปลี่ยนไหมโอ้เอฟเฟกต์เท่จริงทุกคนว้าวมันจะมีออร่าสีม่วงๆแรอยู่รอบตัวกัสนะครับทุกคนกูท่อมันเอากูแบบไม่เหลือสักเม็ดอะเหมือนแม่งจับตาดูกูอยู่
<laughs> ไม่เหลือสักเม็ด แบบครั้งสุดท้ายอะนะ
ไม่100 โลสุดท้ายเหมือนแม่งจับตาดูกูอยู่ไอ้กูมีกี่ Robux
อ๋ออ๋อนี่คือหมดเลยเหรอ
ใช่หมดเกลี้ยงเลย148,000 Robux
อุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยแพ้เหมือนเกลียวโถส้วมเลยสัส
แพงกว่าด้วยเหี้ยแต่มันยังได้เลยโถส้วมไม่ได้
พี่ลองมองบนฟ้าดูดิมันมีใครมันดูพี่หรือเปล่าตอนนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยมันบิน
<laughs> แอดมินบินตาม
เออมันบินเช็ค Robux พี่หรือเปล่าเหี้ยหน้าเงินเกินถ้ามึงใช่ถ้าได้ยินกูมึงก็ดูด้วยนะไอ้เหี้ยมึงเกินไปสัตว์แสนกว่า
ไอ้สัส
Robux ตลกเหรอ
ไปรีวิวกันเถอะครับคุณผู้ชมรีวิวทางน้ำตา มาครับทุกคนหลังจากที่เราชิบหายกับไอ้กัสมา 150,000 Robux จนได้ unique แล้วก็อีโวจนมันหล่อเท่ขนาดนี้เราไปดูครับว่าด่านที่เราไม่ผ่านตอนนี้จะผ่านได้แล้วหรือยังลุยเลยแต่จริงต้องลง4คนนะแต่ไอ้กัส150,000 Robux มันอาจจะแบกไหววางตัวปั๊มตั้งก่อนเลยครับแล้วจากนั้นเอาพี่กัสมาคุมกำเนิดหน้าบ่อเลยดิป้าทุกคนแล้วจากนั้นถึงเวลาโชว์แล้วพี่กัสร่างที่ถวายมา 150,000 Robux คนกัสหมาบ้ากัสหมาบ้ากัสหมาบ้าโชว์ โอ้โหมนตา28ตลบแล้วก็ฟาดฟันหนึ่งทีครับผมกันหมาบลาโคตรเท่กูไม่รู้ว่าดูแช่ โคตรเฟี้ยวครับทุกคนนี่ขนาดขั้นแรกนะ ดาบเดียวหายดาบเดียวหายส่วนเราที่เป็นตัวที่ตีแรงที่สุดในเกมบวกเรามี unique แล้วก็อีโวอีกนะครับผมตอนนี้กัดเราเป็นหมาคลั่งจริงๆสมแล้วจริงๆที่เราถวายให้แม่ง 150,000 Robux เท่จริงเท่จริงระหว่างที่เราอวยเราไปสร้างตัวถุงเงินถุงทองเราต่อดีกว่าครับฝากหาเงินได้เยอะจะได้มาเปย์กัดอัพให้หมดเลยครับทุกคนสร้างห้างสรรพสินค้าโอเคไหวอยู่ใช่ไหมกัดยังไหวชิวอยู่แต่ดาบเดียวไม่ตายแล้วนะโอเครวยจัดถึงเวลาอัปเกรดแล้วล่ะกัด 2,000 เยนให้นายอุ้ยแล้วอัปเกรดอีกขั้นหนึ่งจะปลดล็อก Rampaging Barrage อัปเกรดเป็น Rampaging Barrage เมื่อก่อนจะยิงระเบิดใช่ป่ะก่อนที่จะกลายเป็นหมาคลั่งอ่ะตอนนี้อุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยลำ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 แล้วก็รำอีกครับผมทีเดียว undead ลงไป dead เลยจ้า เดสมอเร่กันได้หมดและตัวบินมาอีกแล้วตัวบินมาขอจัดการด้วยฮินามิเวอร์จัดนะทุกคนดูดิ สมราคาคุย 150,000 Robux ผมไม่รู้สึกว่ามันคุ้มค่าเลยอะทุกคนมันแพงเกินไป 30,000 บาทไอ้บ้าเกตการ์ดครับทุกคนเพื่อปลดล็อก Dragon Slayer Assault นักล่ามังกรอัปเกรดมาแล้วเจะหูจับตาดูทุกคนว่ามันเท่แค่ไหนโอ้โหหวดดังแบบฟุบฟับฟุบฟับแล้วก็ปั่นเป็นเบเบดดอกสุดท้ายโคตรเท่ครับทุกคนหมุนอีกหมุนอีกหมุนอีกโอ้โหดาบเดียวหายทั้งแผงอ่ะโอ้โหมันเกินไปป้ากันหมาบ้า จับตาดูความเท่ของการใช้ครับทุกคน หิว Robux กายยิน เมื่อไหร่มึงจะตีวะ หิว Robux กัดร่างหิว Robux ซาเกโย มา buff ให้เพื่อนหน่อยเออร์วินนี่ถวายหัวใจ <laughs> ดูเขาถวายหัวใจ โอเคเท่ฟันมัน โอ้โหฮินามิดู damage ที่แท้จริงนะเป็นยังไงเป็นแบบนี้ยังไงล่ะ อัปเกรดไอตัวนี้หน่อย ให้มันใส่ตัวตีไกลหน่อยครับนี่บินลงมาแล้วก็จบนะครับผมแล้วลิชที่เลือด200,000โดนกัด combo เดียวก็หล่นไปนอนคุยกับรากมะม่วงถวายเงินเยนให้กันด้วยเอ้ย Beast of Darkness กัดร่างสร้ายแห่งความมืดจะอันตรายขนาดไหนดูกันครับเพื่อนๆแต่ผมต้องการถึง 20,000 เยนเลยทีเดียวหน่วยสำรวจมาทุกคนเออร์วินที่เราถวายดวงใจให้
心臓を捧げよ。
นี่แล้วก็หายไปแล้วทุกคนโอ้โหเธอเออร์วินมารัวๆเลยนะครับส่งหน่วยสำรวจมาตายรัวๆ <laughs> เหมือนในอนิเมะเลยนะครับทุกคนจงถวายดวงใจซาซาเกโย 5,000 เยนทุกคนเราจะได้เห็นกัส ร่างสุดยอดแล้วโอ้โหมอนเยอะมากแต่มึงส่งมากี่ตัวค่าเท่ากันนะ กัดปาดเดียวหมดตี้ไอ้น้องและ 20,000 เยนมาแล้วไงมาแล้วทุกคนจับตาดูกัดอูตีเป็น AOE เชี่ยโอ้ โคตรเวอร์เวอร์จัด โอ้ แล้วบอสมาเลือด1,200,000เงินที่เหลือทั้งหมดของอัพเออร์วินเพื่อ buff ให้กับกัตบอสเลือด1,200,000จะทนดาบกัตที่ถวายไป150,000 Robux ไหวหรือเปล่านี่ครับ ดาบเดียวหายหมดเมื่อเข้าไปอยู่ในระยะฟันของเขาตอนนี้แกเข้าไปอยู่ในระยะของฉันแล้วเตรียมตัวที่จะหายหมด หายปุ๊บแล้วก็ปัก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 ดาบเดียวแตกเลยครับบอสเลือด1,200,000ที่ผมไม่ผ่านก่อนหน้านี้ดาบเดียวแม่งแตกเลยด้วยพลังของ150,000 Robux very good หายไปซะ นี่อันตรายจัดกัดอีโว unique ร่างสุดท้ายโคตรตึงแต่ทำไมโหดขนาดนี้ทำไมผมรู้สึกเจ็บปวดเหลือเกินไม่รู้สึกมันคุ้มค่าเลยครับทุกคนไม่รู้สึกมันคุ้มเลย ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์ติดตามแล้วก็กระดิ่งเพื่อเยียวยาหัวใจของกายกันด้วยนะครับทุกไลค์ของเพื่อนมันคอยซ่อมแซมหัวใจของผมทุกคนคือหมอครับทุกคนรักษาผมได้ส่วนแอดมินก็เป็นหมอเหมือนกันครับหัวหมอไอ้ชิบหาย